Indolent indolent อันนี้แปลว่าขี้เกียจค่ะ แปลว่าทำอะไรช้าๆ แปลว่า sluggish นะคะ indolent แปลว่าขี้เกียจ ขี้เกียจก็เหมือนกับคำว่า sluggish sluggish แปลว่าเฉื่อยช้า ดูนะ indolent นะคะก็จำง่ายๆว่าดูสิ วันนี้ไม่ in แปลว่าไม่ไง หัวไม่โดมาเรียนเลยนะคะ ก็คือขี้เกียจมากเลย indolent เนี่ยเหมือนกับคำว่า sluggish ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจ หรือเหมือนกับคำว่า lethargic lethargic อันเนี้ยแปลว่าเฉยช้า ขี้เกียจนะคะ พวกเนี้ยหรือ slack ก็ได้ เฉื่อย ขี้เกียจ ไม่กระตือรือร้นนะคะ พวกนี้แปลว่าขี้เกียจ ไม่กระตือรือร้น ช้านะคะ indolent